จับไว้ให้แน่น จับไว้ให้แน่นอย่าปล่อยมือนะช่วยข้าด้วย พวกเจ้าจับข้าไว้จับไว้แล้ว จับข้าไว้
群星会闪耀在天之外，把心摊开，爱不断伤害，请赐我勇敢，让命运澎湃，别害怕星光被夜空覆盖，群星会闪耀在天之外。
เจ้าตื่นแล้วเหรอ
เป็นท่านจริงๆด้วย
ข้าผิดเองที่ไม่คิดให้รอบคอบปล่อยให้เจ้าเสี่ยงอันตราย
กลับมาที่นี่อีกแล้วเหรอ บาดแผลของท่านโดนน้ำแล้ว ข้าจะทำแผลให้
เจ้าพักผ่อนให้ดีเถิด ข้าไม่เป็นไร หากเจ้าทำอะไรหุนหันพลันแล่นอีกแล้วก็ข้าจะไปตามหาเจ้าที่ใดได้อีก
ซื่อจือวางใจได้สุยเหอเรียนรู้จะมีความสามารถแล้ว
ข้าหมายถึงเจ้าต่างหาก ชีวิตนี้ของข้า ต้องการแค่เจ้า
ข้าจะไปเอายาทามาให้ท่าน
เจ้ารู้ว่าข้าพูดถึงอะไร ในเมื่อข้าพูดออกมาแล้ว ก็จะไม่มีวันคืนคำ
เช่นนั้นท่านปล่อยข้าก่อน แบบนี้พูดลำบาก
ที่นี่หนาวเกินไป
ท่านให้ข้าลุกขึ้นนั่งก่อน ท่านทำอะไรเนี่ย
ในเมื่อให้เจ้านั่งแล้ว ก็ต้องไม่ให้เท้าเย็นสิ
ซื่อจื่อเป็นคนสูงส่ง ปฏิบัติต่อข้าเช่นนี้ ข้าจะไม่รู้สึกอะไรได้อย่างไร แต่ข้า ไม่สนใจเรื่องความรัก
ข้าอยู่กับทหารมาตั้งแต่เด็ก ไม่เคยรู้ว่าความรักคืออะไร ตอนแรกข้าก็แค่ชื่นชมเจ้า ต่อมาก็ค่อยๆไว้ใจ ข้าก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ที่จู่ๆก็รู้สึก มีความสุขเมื่ออยู่กับเจ้า ข้าอยากอยู่กับเจ้าทุกวัน แม้แต่ชนะสูตรศพกับเจ้าก็ยินดี เมื่อเจ้าเศร้า หัวใจข้าก็เจ็บปวด ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องทรมานอีก ก่อนที่ข้าจะมาที่นี่ ข้าตั้งตารอที่จะพบเจ้า อยากปกป้องเจ้า เมื่อครู่นี้ ตอนที่ข้าเห็นเจ้านอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ข้ารู้ว่าความกลัวคืออะไร หากวันนี้เราสองคนสามารถออกไปจากที่นี่ได้ ชาตินี้ ข้าขออยู่กับเจ้าจนแก่เฒ่า
ชาตินี้ ได้รับความรักจากซื่อจื่อ ข้าช่างโชคดีเหลือล้น แต่ ข้า แต่ ข้า ไม่ใช่คู่ครองที่เหมาะสมของซื่อจื่อ
เซินหวาน ข้าชอบเจ้า เจ้าเคยสัญญากับข้าเนี่ย ว่าจะเก็บความลับร่วมกัน แต่ข้าก็ต้องรู้ว่าคนที่ทำสัญญากับข้าคือใครกันแน่
ท่านสืบเจอได้อย่างไร
ที่จริงก็ไม่ได้สืบเจออะไรมาก พ่อของเจ้าปกปิดร่องรอยของเจ้าไว้อย่างดี คนของข้าเข้าไปที่นั่นไม่ได้ แต่เจ้ากับฉินหวานตัวจริงเคยอยู่ในหุบเขาราชาโอสถด้วยกัน ช่วงเวลาที่เจ้าหายตัวไปตรงกับช่วงเวลาที่ฉินหวานอยู่จิงโจว แม้จะมีคำกล่าวว่าป่วยนานจนเป็นหมอ แต่วิชาแพทย์ของเจ้า เห็นได้ชัดว่าฝึกฝนมายาวนาน พรสวรรค์ ไม่อาจทำให้เชี่ยวชาญถึงขั้นนี้ได้ แต่ยังมีอีกอย่างหนึ่ง คือจิตใจอันบริสุทธิ์ที่เจ้ามีต่อใต้เท้าเซิน
สิ่งที่ท่านพูดมาทั้งหมดนี้ ไม่สามารถพิสูจน์ว่าเป็นข้าได้
เจ้าก็รู้ ข้าไม่เคยตัดสินคดีจากหลักฐานเพียงอย่างเดียว สิ่งเหล่านี้เพียงพอสำหรับข้าแล้ว
เช่นนั้นท่านก็น่าจะรู้ว่า จุดประสงค์ที่ข้าเข้ามาเมืองหลวงมันอันตรายมาก
เจ้าต้องการขอความเป็นธรรมให้ท่านเซิน ข้าอยากพลิกคดีให้เสด็จพี่จิ้น จุดประสงค์ของพวกเราก็เหมือนกัน
ในเมื่อท่านรู้อยู่แล้ว เหตุใดท่านยังจะ
เพราะในใต้หล้านี้มีเพียงเจ้าคนเดียว ไม่ว่าเจ้าจะเป็นเซินหวาน หรือฉินหวาน เจ้าก็คือคนที่มีเพียงคนเดียวในใต้หล้า มิอาจมีใครมาแทนได้ หากข้าเสียเจ้าไป ชาตินี้คงเสียใจไปชั่วชีวิต
นายท่านนายท่าน อุ้ยเออ เออเออคือแบบว่า เย้ย นายท่านข้าน้อย มองไม่เห็นอะไรเลยขอรับ ไม่เห็นจริงๆนะ
เจ้ายังไม่รีบมาช่วยอีก
ขอรับ
ไม่เข้าใจเรื่องความรักนิสัยก็ไม่อ่อนโยนหากไม่ใช่เพราะสถานะในตอนนี้ข้าก็ไม่อยากใช้ชีวิตตามกฎเกณฑ์ของสตรีชนชั้นสูง
แต่ข้ากลับรักเจ้าที่ไม่อ่อนโยน ผู้ที่จะเป็นภรรยาควรเป็นวีรสตรีที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ข้าได้ ไม่ใช่อยู่แต่ในเรือนแต่งหน้าทาชาติรอพึ่งสามีเท่านั้น
ภรรยาอะไร ใช้คำนี้ไม่ได้หรอก
เช่นนั้นเจ้า จะหลอกให้ข้ารักแล้วทิ้งสินะ
หลอกให้รักเหรอข้าไม่ได้ทำอะไรท่านเลยนะ อย่าพูดเหลวไหลสิ
ทำให้จิตใจข้าปั่นป่วนก็ถือว่าหลอกแล้ว
ท่านฟังให้ดีนะ ตราบใดที่พ่อข้ายังไม่ได้รับความยุติธรรมข้ายังไม่อยากพูดถึงเรื่องแต่งงาน เพราะหากกลายเป็นสตรีอยู่ในเรือนก็จะมีกฎระเบียบมากมายมาผูกมัด ขอโทษนะ หากท่านยอมรับไม่ได้เราก็ยังเป็นเหมือนเดิมได้นะ
ไม่ได้
เพราะเหตุใดล่ะ
เพราะใจข้ากลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว และเพราะว่าข้าตั้งใจจะให้เจ้าใช้ตัวตนที่แท้จริง มาเป็นชายาซื่อจือของข้าอย่างเปิดเผย
เยียนฉือ
แต่ว่า เจ้าต้องชดเชยสิ่งดีๆให้ข้านะ
สิ่งดีๆอะไร
ที่จิงโจวมีเย่ชิงหุบเขาราชาโอสถก็มีศิษย์พี่ศิษย์น้องถ้าไปเมืองหลวงแล้วเจอคนที่มีเจตนาร้ายอีกจะทำอย่างไรเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นเจ้าก็ควรให้สิ่งดีๆแก่ข้า เพื่อให้ข้าสบายใจ
แต่ข้าไม่มีอะไรเลยเห็นมันจันทรากับเข็มท่านก็เป็นคนให้
อืม
เช่นนั้นท่านต้องสัญญาว่าจะไม่มีชายารองไม่รับสนมไม่ว่าจะแต่งงานกันหรือไม่หากท่านรักข้าคนเดียวไม่ได้ภูเขาสูงหรือทะเลกว้างใหญ่ข้าก็จะไปทุกที่
ฉินหวาน ข้าเยียนฉือไม่ใช่คนหลายใจ ข้าอยู่ในสนามรบเข้าใจความเป็นความตายดีและคำสัญญาที่ให้กับเจ้าเส้นทางนี้ลำบากและยาวไกล นอกจากเจ้า ก็ไม่มีหญิงใดที่จะเดินเคียงข้างข้าได้ ชีวิตนี้มีเจ้าก็เพียงพอแล้ว
一人穿过风雨多少年，此爱不曾遇见。直到你来我的世界，写下了姻缘。你送给我的晴天，让未来有画面。当我贴近你，才发现此爱已绵绵。
นายท่านข้าน้อยมีเรื่องจะรายงานอุ้ย อีกแล้วอย่า โอ้ตายแล้ว ดวงตานี้เหตุใดจู่ๆถึงมองไม่เห็นอะไรเลยล่ะเนี่ย ซื่อจือหลี
เจ้า
ย่า
เขามาได้อย่างไร
เขาเป็นใคร
เขาคือโอรสบุญธรรมของฝ่าบาทผู้ติดตามพี่เจ็ดไปทุกที่ผู้ชายเสเพลอันดับหนึ่งแห่งเมืองหลวงหนุ่มรูปงามในฝันผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเยียนหลีซื่อจืออี้อ๋อง
พี่เจ็ด
ไม่น่าล่ะพี่เจ็ดท่านเห็นเขาแล้วยิ้มแบบนั้น
ซื่อจือเยียนหลีช่างหล่อเหลาไม่ธรรมดาจริงๆเขาอยากเป็นท่านไม่พอจริงเหรอ นางหญิงเก้าเจ้าช่วยตัดสินหน่อยว่าซื่อจืออี้อ๋องหล่อกว่าฮั่วนิ่งมากใช่หรือไม่ บนโลกนี้ไม่มีบุรุษใดหล่อเหลาไปกว่าเขาอีกแล้ว
ลูกผู้ชายจะเอาความหล่อไปทำอะไร อีกอย่างในใจของเสียวหวานเอ๋อพี่เจ็ดต่างหากที่หล่อเหลาที่สุด
ข้าก็รู้สึกว่าเขาหล่อที่สุดจริงๆ
นึกไม่ถึงว่าฉันจะยอมรับด้วย ดีตรงไปตรงมาเช่นนี้นี่แหละเป็นท่าแท้ของยอดหญิงน่าชื่นชมน่าชื่นชม
สายตาของซื่อจือเยียนน่ากลัวจะตาย
พี่เจ็ดในที่สุดท่านก็มาข้าคิดถึงท่านแทบแย่ โอ้โอ้ โอ๊ย
เจ้าเองสินะที่ปิดประตูเมืองไม่ให้ชาวบ้านเข้าออก
ไม่ปิดประตูเมืองแล้วจะโล่งได้ยังไงรู้ว่าท่านจะมาข้าจึงทำที่นี่ให้โล่งเพื่อต้อนรับเนี่ย
เหลวไหล
หากข้าไม่เหลวไหล ยังจะเป็นข้าอยู่เหรอ
<laughs>
ถ้ามีดของข้าแทงลึกไปอีกหนึ่งชุนท่านคงบาดเจ็บแล้ว
งั้นก็ ขอบคุณท่านเก้าที่ยั้งมือไว้ไมตรี
ต่อไปห้ามทำแบบนี้อีก ทำไมตัวท่านมีกลิ่นเครื่องประทินโฉม
ข้า ข้าข้าข้าว่า ข้าข้าว่าน่าจะ น่าน่าจะ ติดมาจากหอเทียนเซียง
หอเทียนเซียงเป็นที่แบบใด
เออ หอเทียนเซียงคือ หอคณิกาแต่ว่าข้าเพิ่งไปที่แบบนั้นครั้งแรกการตกแต่งที่นั่นดูหรูหรามากๆทีแรกข้านึกว่าเป็นโรงเตี๊ยมซะอีก
หากท่านไม่เคยไปแล้วรู้ได้อย่างไรว่าควรตกแต่งอย่างไร
ข้าได้ยินคนอื่นพูดมา
คนอื่นเหรอใครกล้าพูดเรื่องแบบนี้ต่อหน้าท่าน
ก็สหายที่สนามรบคุยกันเล่นๆเพื่อคลายเครียด
หากท่านไม่เคยลองจะรู้ได้อย่างไรว่าใครเครียดได้
เพราะข้าไม่จำเป็นต้องไปลองยังไงเล่า เราสหายก็ไม่ใช่คนที่หมกมุ่นนะ ทุกครั้งที่กลับจากสนามรบ ในกองทัพก็จะขาดไปสองสามคน เป็นสหายที่ร่วมเป็นร่วมตายต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาหลายปีแทนที่จะจมอยู่กับความเศร้า ข้ายอมให้พวกเขาคุยสัพเพเหระดีกว่า
ข้าถามท่านเรื่องพวกนี้เพียงแค่ต้องการรู้ความจริง ไม่ได้ตั้งใจไม่เชื่อท่านหรือสหายท่าน
พอรู้ว่าที่นั่นไม่ชอบมาพากล ข้าก็ไล่พวกนางออกไปทันที เชื่อข้าเถอะ หากข้ารู้แต่แรกว่าเป็นที่แบบนั้นข้าไม่มีทางไปเด็ดขาด
ขอโทษด้วย แต่พอข้านึกถึงท่านกับสตรีเหล่านั้นดึงๆจับๆกันก็ไม่สบายใจต่อให้รู้ว่าเป็นการหาความสำราญก็ไม่ได้ เอาแต่ใจก็ดีขี้หึงก็ดีข้าไม่ใช่คนดีมีศีลธรรมแถมชอบซักไซ้ไล่เลียง ท่านนึกเสียใจหรือไม่
ไม่เสียใจ ข้าชอบเจ้าที่เป็นภรรยาขี้หึง แถมเป็นภรรยาดุด้วย
ดีที่ท่านรู้ตัว ข้ายกโทษให้ท่าน
วางใจเถอะ จะไม่มีครั้งหน้าอีกแล้ว
ดึกป่านนี้ทำไมยังมีคนร้องงิ้วอยู่ล่ะ
นี่คือคณะสวงชิงที่ผางฝูเหลียงเชิญมาอวยพรวันเกิด อยู่ที่เรือนหลังสวนชิงฮุย
นี่กำลังร้องเพลงอะไรเหรอ
เป็นการแสดงของคณะสวงชิง มู่เหลียนช่วยมารดา มู่เหลียนทนไม่ได้ที่มารดาต้องทุกข์ทรมานในนรก จึงลงไปยังนรกเพื่อช่วยมารดา
หากช่วยพ่อแม่ได้ ต่อให้ลงนรกแล้วอย่างไร
หวานเอ๋อ พวกเราต้องล้างมลทินให้พ่อแม่ของเจ้า พรุ่งนี้ หลี่มู่หวินก็จะอยู่ที่นั่นด้วย ฝ่าบาทให้ความสำคัญกับเขามาก จะลงมือบุ่มบ่ามไม่ได้
วางใจเถอะ ข้าจะไม่ทำอะไรบุ่มบาม
ข้ารู้ว่านี่เป็นเรื่องยากสำหรับเจ้าหลังกลับเมืองหลวง ข้าจะหาทางเปิดสำนวนคดีของจิ้นอ๋องใหม่ จะไม่ให้เจ้ารอนานเกินไป
จริงเหรอ
ทุกสิ่งที่เจ้าปรารถนา ข้าจะทำให้ดีที่สุด
เสียวหวานเอ๋อข้านอนกับเจ้าด้วยได้ไหม ดึกแล้วยังมีคนร้องงิ้วข้ากลัวนะ เสียวหวานเอ๋อจะเปิดประตูเร็วเข้าข้าจะหนาวตายแล้ว
ได้ จวนอุ้ยอ๋องกับที่นี่มีเพียงกำแพงกั้น ข้าไม่เชื่อว่านางจะมานอนกับเจ้าทุกวัน
เสียวหวานเอ๋อเสียวหวานเอ๋อจะเปิดประตูเร็วเข้าข้าจะหนาวตายแล้วนะ